ยกลูกให้กับผี คืออะไร เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งฮะ ซึ่ง ครอบครัวเนี้ยตัวแม่เขาเนี่ย ตอนนั้นน่ะยังไม่มีครอบครัว ก็เลยมีการไปทำพิธีตามความเชื่อ เขาเรียกว่าณดอกทอง คือณดอกทองเนี่ยเขาทำยังไง ที่ผมรู้มาเนี่ย เขาก็จะใช้ ต้นดอกทอง แล้วมันก็จะมีดอก แล้วก็เอาดอกนั้นมาดองมาทำเป็นน้ำมัน และเอาน้ำมันเนี่ยไปทำเป็นพิธีกรรม ถามว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่ลงณดอกทองเนี่ย ก็คือเกี่ยวกับเพศตรงข้าม หมายความว่าทำเพื่ออยากอาจจะได้ผู้ชายคนนั้น หรืออยากจะได้ คนที่มีฐานะการเงินการทองที่ดี ก็มีความเชื่อในการทำณดอกทอง แล้วก็จะมีครอบครัวไปเรื่อยๆ จนฝ่าวันหนึ่งอ่ะเจอคนที่ใช่ เขาก็จะหยุด อันนั้นคือในความหมายของ ผู้หญิงคนนี้ จนผู้หญิงคนนี้ครับ มีลูก ก็คือมีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้ว แต่ตอนที่เขาไปลงณดอกทองเนี่ย ก็คาดหวังว่าจะให้ครอบครัวตัวเองเนี่ยดีขึ้น แต่ ตอนที่เขาไปทำพิธีณดอกทองเนี่ย เขาเผลอพูดมาว่า ถ้าเขาเกิดมีลูกสาวเนี่ย เขาจะยกให้กับผี โดยสิ่งที่ตัวเองพูดไปเนี่ย ไม่คำนึงว่า เฮ้ย วันหนึ่งถ้าฉันมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตน แล้วถ้าเกิดมีลูกสาวขึ้นมาเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริงๆครับ หลังจากนั้นผู้หญิงเนี่ยมีครอบครัว มีลูกสาว สามคน ทุกคนเชื่อไหม สิ่งที่มันน่ากลัวเลยรู้ไหม พอลูกสาวสามคนเนี่ย ได้ประมาณสักสิบขวบเนี่ย เด็กทั้งสามคนเนี่ย ก็จะเริ่ม ฝันแปลกๆ และรู้สึกแปลกๆ โดยฝันว่าจะมีผู้ชายร่างดำใหญ่เนี่ย มามีเพศสัมพันธ์กับตัวเอง ตอนประมาณสิบขวบ แต่ในความฝันเนี่ยคือเขายังเด็กเขายังไม่รู้เรื่องอะไร ก็เติบใหญ่จนมีครอบครัว แต่ไอ้ความฝันเนี่ยมันก็ยัง มาฝันไปเรื่อยๆ เชื่อไหมครับ ครอบครัวเขาเนี่ย เขามีลูกชายกี่คนน่ะผมไม่แน่ใจ แต่รู้ว่ามีลูกสาวสามคน ลูกสาวสามคนเนี่ยจะต้องมีการฝันแบบเดียวกันเลย ก็คือมีอะไรกับใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่สามี จนลูกสาวสามคนเนี่ยมีครอบครัว เชื่อไหม พอมีครอบครัวปั๊บก็ต้องเลิกกับสามี แล้วก็มีใหม่แล้วก็เลิกกับสามีแล้วก็มีใหม่ ก็เป็นอยู่แบบนี้ จน จนเขาทั้งสามคนเนี่ยมาปรึกษากันว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเราเนี่ย ทำไมทั้งสามครอบครัวที่เป็นลูกสาวเนี่ย ถึงต้องมีแฟนไปเรื่อยๆขนาดบางคนเนี่ยมีลูกกับสามีแล้วแต่ก็ต้องเลิกแล้วก็หาแฟนใหม่ จนเขาอดรนทนไม่ได้ ไอ้ลูกสาวรู้สึกว่าน่าจะเป็นลูกสาวคนกลางเนี่ย ติดต่อมาหาผม เชื่อไหม ก่อนที่ผมจะลงพื้นที่ในการไปช่วยเหลือครอบครัวเนี้ย ในบ้านเขาเนี่ยมันจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งครับ ห้องเนี้ยมันเหมือนการปิดตายเลยไม่มีใคร เข้าไปนอน เชื่อไหมทุกคน ก่อนถึงวันที่ผมลงพื้นที่เนี่ย ในห้องห้องนั้นที่เหมือนปิดตาเนี่ยมันเหมือนเหมือนมีเสียงดังโคมโคมโครมครามหมดเลย มันเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น พอตอนเช้าปั๊บคนในครอบครัวไปเปิดห้องดู ปรากฏว่าห้องเนี้ยเหมือนมีใครมาลื้อของแบบกระจัดกระจายหิ้งหอหรือของที่เขาเคยบูชาเนี่ย มันพังหมดเลยแต่บอกก่อนว่า วันที่ผมลงพื้นที่ไปเนี่ย แม่เขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว นะแต่สิ่งที่เราลงไปช่วยเนี่ยเราก็อยากรู้อาถรรพ์ สิ่งที่แม่ทำไว้เนี่ยแล้วลูกต้องมารับกรรมเนี่ย มันคืออะไร พอผมลงพื้นที่ไปแล้วปรากฏว่าผมน่าจะไปเจอหนึ่งในลูกสาวเขาคนหนึ่ง ผีเข้า เข้าแบบน่ากลัวมาก เข้าแบบร้องโหยหวน เข้าแบบทวงบุญคุณว่า ก็ไอ้ครอบครัวเนี้ย ยก คนในครอบครัวให้เขาแล้วอ่ะ แล้วจะมาไล่เขาเนี่ย ไปได้อย่างไร ทุกคนเชื่อไหม มันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ย มันยังมีจริงอยู่เหรอคือผมถามตัวเองอ่ะมันเป็นแค่ลมปาก แต่เราก็ไม่รู้ไอ้พิธีกรรมที่แม่เคยไปทำไอ้ลงณว่านดอกทองณดอกทองแล้วเขาเนี่ย ทำอะไรไปมั่งแต่สิ่งที่ผีตัวเนี้ยมันคุยกับผมและมันทวงสัญญากับผมอ่ะ ก็มันอ้างว่าก็ เขายก ลูกสาวทั้งหมดให้กับมันแล้วแล้วผมมาเป็นใครทำไมต้องไปยุ่งกับมัน แต่ผมไม่คุยครับ สิ่งที่ผมจัดการคือ มึงไม่สามารถที่จะมาเสพร่าง เขาอีกต่อไป มึงต้องปล่อยให้ทั้งสามชีวิตเนี่ยเขามีครอบครัวเขาได้อย่างปกติ มึงเป็นภูตผีปีศาจมึงเป็นครูบาอาจารย์ของพวกมึง มึงต้องกลับภพกลับภูมิมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเสพร่างเขา ต่อให้ร่างนั้นเขายกให้มึงไปแล้วแต่มึงไม่ใช่คนมึงคือผี ถ้าถามว่าเรื่องราวที่ว่าผีเนี่ยมามีอะไรกับคนเนี่ย หลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวใครเนี่ยมันไม่ตลก แล้วผมเนี่ยขอโทษนะ ถ้าเจอเหตุการณ์เนี่ยผมจะต้องช่วยเหลือ เต็มที่ถามว่าทำไม เพราะตัวผมเองเนี่ย เคยมีอะไรกับผี ไม่ว่าจะเป็นผีผู้หญิงหรือผีผู้ชาย ผมเจอมาหมด ตอนที่ผมเจอเนี่ยมันไม่มีใครสามารถช่วยเหลือผมได้ ผมไปปรึกษาคนที่มีคาถาอาคมไม่ว่าจะเป็นพระ ก็ไม่มีใครช่วยเหลือผมได้จนวันหนึ่ง ผมหลุดพ้นจากตรงนี้ได้และถ้าเจอใครที่มีอะไรกับภูตผีปีศาจเนี่ย ผมจะช่วยเหลือเต็มที่เลยเพราะผมเข้าใจว่า จิตข้างในอ่ะมันทรมานขนาดไหน เวลาเรานอนหรือเวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ย มันเกิดความระแวงเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเสพหรือจะมามีเพศสัมพันธ์กับเราตอนไหนครับ ซึ่งครอบครัวเนี้ยเชื่อไหมว่าไอ้คนที่ผีเข้าเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้ว่าคนไหน ผมต้องพากลับมาเพชรบุรีในคืนนั้นทันทีเลย เพราะมันแรงมาก แล้วตอนเช้าเนี่ย ถึงจะไปส่งได้ มันแรงขนาดว่าผมไม่สามารถช่วยเหลือตรงนั้นได้หมด ต้องกลับมากับผมในคืนนั้นเลยถามว่าทำไมต้องมาในคืนนั้นผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่มากับผมในคืนนั้นน่ะ ไอ้พวกวิญญาณเนี่ยมันอาจจะโดนจิตโดนใจให้เขาทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตก็ได้อันนี้คือความที่ผมไม่ประมาท และพอตื่นนอนเช้าทุกอย่าง เหตุการณ์ก็ปกติ นะครับทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะเตือนทุกคนถ้าได้ดูคลิปเนี้ย เราอย่าไปเชื่อ ว่าเราไปลงของแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะดีขึ้น มันไม่ดีหรอกครับเราอย่าไปเชื่อไอ้พวก คอนเทนต์ทั้งหลาย ที่บอกว่าไปสำนักเนี้ยไปทำพิธีแบบนี้มาทำนี้ที่มาเฮงเฮงปังปังมันไม่จริงครับ นั่นมันคือหน้าม้าเพราะถ้ามันเฮงถ้ามันปังจริงอะครับ เชื่อเลยครับมันต้องลงให้กับคนในครอบครัวเขาเขาไม่มาลงให้กับเราหรอกได้ค่าครู ไม่เท่าไหร่ แต่ทำให้ชีวิตเราร่ำรวยหรือมันมีมันไม่มีทางเป็นไปได้แต่อันนั้นมันคือคอมเมนต์อย่าไปเชื่อบางช่องที่ลงแล้วก็มีคอมเมนต์โอ้ยอาจารย์คนนั้นดีคนนี้ดีแบบนั้น มันไม่ใช่ และที่ผมสืบทราบมานะ ไอการลงหน้าดอกทองเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ จะต้องไปมีอะไรกับเจ้าของพิธีกรรม นะ ก็คือต้องไปนอนมีอะไรกับเขา เขาก็จะอ้างว่าพิธีกรรมเนี่ยมันจะขลัง มันจะสำเร็จ สุดท้ายเสียเงินและเสียตัว เข้าใจไหมฮะ ถามว่าทำไม ผมเคยช่วยเหลือไอ้พวกบรรดาหมอพวกเนี้ย ช่วยเหลือยังไง สุดท้ายเวรกรรมตามทันหมอ หมอเกิดอาการแสบร้อนที่ปลายอวัยวะเพศ แต่ผมก็คุยกับหมอชัดๆเลยว่า ถ้าหมอยังกลับไปทำพิธีกรรมแบบนี้ต่อ ผมไม่ช่วย แต่ถ้าหมอเลิก ผมช่วย แล้วผมจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไป ว่าเขาทำกันแบบไหน ทำแล้วมันได้อะไร แต่ที่แน่ๆ เสียทั้งตัว เสียทั้งเงิน บางคนถึงขั้นติดใจหมอก็มีครับ ณดอกทอง หรือบางคนเรียกอะไรไม่รู้จำไว้ มันจะเป็นตราบาปกับเรา ยันลูกยันหลาน แม้กระทั่งเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ลูกหลานต้องมารับกรรมต่อ ก็เหมือนเคสเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟัง